สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ด้วยนะครับ ต้นกล้าเมลอนผมก็เป็นวันที่2แล้วนะครับ มีการเจริญมีการงอกขึ้นมาให้เราเห็นนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นสายพันธุ์ แสนหวานนะครับ แสนหวาน แสนหวานแถวนี้จะเป็นแสนหวานนะครับแต่นี่มาเลยนะครับ แสนหวาน อันนี้ก็เป็น มิเกลนะครับ มิเกล15 เมตรเหมือนกันนะครับ อันนี้มิเกล ก็มีการงอกขึ้นมา เหมือนกันนะครับ อันนี้ เป็นไทเฮานะครับไทเฮา10 เมตรนะครับ ผมก็มาให้น้ำเปล่าเขานะครับ ตอนนี้ต้องให้ น้ำเปล่าเขาไปก่อนนะครับ เพราะว่า ในนี้มีธาตุอาหารอยู่แล้วนะครับ ในพิษมอส ก็เลยยังไม่ได้ใช้นะ ใช้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยหมักนะครับ หรือไม่ได้ใช้น้ำปลาร้านะครับ อันนี้เป็นพิษมอสนะครับ ผ่านไป2 วันนะครับ วันนี้เป็นวันที่2ตั้งแต่ผมลงเมล็ด ลงในฐานหลุมนะครับเขามีการงอกขึ้นมานะครับ เห็นไหมมีโผล่เขียวๆนะครับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ จะมีอะไรหากมีอะไรคืบหน้า ผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูทุกวันนะครับ สวัสดีครับ